ครับสวัสดีทุกคนครับผมกอล์ฟครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมตื่นเช้าแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปส่งปลาทองนะครับให้กับน้องท่านหนึ่งนะครับที่อยู่แถวแถวสมุทรสาครนะครับเดี๋ยวนัดเจอกันประมาณ8โมงนิดๆนะครับที่แถวแถวบิ๊กซีก่อนถึงโรงพยาบาลเอกชัยนะครับก็ เป็นปลาทอง2ตัวนะครับ ส่งถึงที่เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันดีกว่าครับผมว่าผมจะไปส่งปลาทองให้น้องเขาถึงมือหรือเปล่านะครับผม ก็ออกมาจากบ้านแล้วนะครับกำลังเดินทางนะครับจากบ้านผมไปถึงน้องเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณเกือบ30 โลได้นะครับก็นี่ก็เดินทางแล้วเดี๋ยวจะขอเติมน้ำมันก่อนสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ จะ เดินทางไปส่งต่อนะครับคือหลักการง่ายๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะครับปลาทองนะครับ2ตัวนะครับราคา900 บาทนะครับแถมอาหารปลาทองฟรี2ขวดแบบจุกๆไปเลยนะฮะแล้วก็จัดส่งฟรีด้วยนะครับผมวันนี้ก็เดินทางตั้งแต่เช้าเลยครับตอนนี้ก็มา7 โมงนิดๆนะครับผมตื่นตั้งแต่ประมาณ6 โมงแล้วนะครับก็มาเช็คความพร้อมนะครับดูรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับไปครับผม
หาเรื่องคุยเป็นอย่างไรยังห่วงใยสุดท้ายเธอไม่สนใจเป็นฉันเองที่เสียใจแบบเนี้ยทุกที เพราะทุกๆครั้งที่เธออ่านมันฉันก็ชื่นใจ มันพอได้เห็นตอนเธอตอบมาเหมือนน้ำตาจะไหล
นี้ผมก็มาอยู่กับน้องเขาแล้วนะครับที่บิ๊กซีแถวก่อนถึงโรงพยาบาลเอกชัยใช่ไหมครับก็ขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับก็วันนี้ก็นำปลาทองมาส่งนะครับ
ครับผม ครับ
ก็อยากทราบนิดนึงครับว่าการซื้อปลาทองเนี่ยคิดไหมว่ามันสามารถผ่อนจ่ายได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ไม่คิดเลยครับเพราะมัน
ไม่คิดเลยเนาะ
ต้องจ่าย
มัน
ไปแล้วของมาใช่ครับ
จะใช่ป่ะ แต่นี้คือแบบ service แบบสุดๆอ่ะก็เลยเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องด้วยนะครับก็เดี๋ยวส่งมอบปลาทองให้น้องนะครับผมครับ
ครับ ครับครับ
ครับก็ส่งมอบนะครับให้กับน้องเขาเรียบร้อยแล้วนะครับน้องเขาเลี้ยงปลาทองมาประมาณเกือบ3 เดือนแล้วนะครับผมก็มีเยอะพอสมควรเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะรีบกลับไปที่บ้านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักประมาณ 10 โมงครึ่งนะฮะก็จะมีพี่อีกท่านหนึ่งนะครับที่เขาอยู่มีนบุรีเลยนะครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาอะครับอยู่แถวหนองแขมนะครับซึ่งไม่ไกลจากบ้านผมก็เลยเดี๋ยวนัดส่งมอบกันในหมู่บ้านผมนะครับก็เดี๋ยวพี่เขาจะเดินทางมาถึงประมาณ 10 โมงครึ่ง 11 โมงประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมก็กำลังจะกลับบ้านครับก็ยังไงก็ถ้าพี่เขาอนุญาตให้อัดคลิปหรืออะไรก็เดี๋ยวจะทำการอัดให้ดูนะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมกลับไปบ้านก่อนครับตอนนี้นะครับผม
I know why I let you.
นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมมาทำให้ทุกๆคนเห็นนะครับว่าการซื้อปลาทองนะครับปลาทองมันผ่อนได้จริงไหมนะครับผ่อนได้จริงๆนะครับผมอย่างน้องท่านเมื่อกี้นะครับมาไกลจากมีนบุรีเลยนะครับขับมานี่ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับหลักการซื้อปลาทองกับผมไม่มีอะไรมากครับถ้าปลามีปัญหาหรือว่าเลี้ยงแล้วตาย5วันเลี้ยงแล้วตายนะครับผมเคลมเงินคืน 30% ของราคาตัวปลาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมก็มาทำให้ทุกๆคนเห็นแล้วนะครับว่าซื้อปลาทองมันผ่อนได้จริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากนะครับแล้วฝากติดตามผมด้วยนะครับถ้าสนใจยังไงก็ inbox ทักแชทหาผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับบ๊ายบายปลาทองผ่อนได้เว้ย